ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ประชาชน เข้าวัดทำบุญในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาที่วัดจันทนารามค่ะ นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พุทธศาสนิกชนและประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์เนื่องในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน ร่วมเข้าวัดทำบุญ ปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักศีลห้า เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มุ่งร้ายทำร้ายผู้อื่น ไม่ทุจริตคดโกง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่หลอกลวงกล่าวเท็จ และไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดให้โทษ สำหรับการเข้าวัดพัฒนาคุณธรรมในครั้งนี้ พระธรรมเมธี เจ้าอาวาสวัดจันทนาราม เจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตได้แสดงสัมโมชนียคถา เรื่องการทำบุญที่เกิดมาเป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว ถือว่ามีโอกาสที่ดีที่ได้ทำบุญ เสริมบารมี ขัดเกลาจิตใจ ละเว้นจากกิเลส การทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ จะเกิดมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ และในปัจจุบันนี้ การทำบุญเรามักจะไม่ค่อยได้เห็นภาพของเยาวชน มาทำบุญกันมากนัก มักจะพบเห็นแต่ของผู้สูงอายุมาทำบุญเสียส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะปลูกฝังการทำบุญให้แก่เยาวชนได้หันมาทำบุญกันมากขึ้น เพื่อชี้ให้เห็นว่าการทำบุญแล้วได้อะไร เกิดประโยชน์อย่างไร ด้วยเหตุผลนี้เอง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี จึงเชิญชวนชาวจังหวัดจันทบุรี เข้าวัดทำบุญพัฒนาคุณธรรม เพื่อให้เกิดสมาธิสติปัญญาและมีจิตใจที่สงบค่ะ